ตามกันต่อคดีใหญ่นะคะหลังจากมีการออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กที่มีเส้นเงินเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันแล้วก็ถูกตั้งข้อหาสมคบฟอกเงินนะคะซึ่ง
ครับ
21 ก็คือพรุ่งนี้ละ
อืม
ที่ออกหมายเรียกต้องดูว่าบิ๊กโจ๊กจะไปหรือไม่ไปนะคะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทนายความของบิ๊กโจ๊กมาตามนัดค่ะแฉเส้นทางการเงินเว็บพนันมันไปเกี่ยวโยงกับตำรวจทั้งนั้นน่ะ30 กว่านายนะคะซึ่งมีการแฉตำรวจยศใหญ่ด้วยเป็นอักษรย่อก็เลยทำให้เกิดภาพข้างหลังเนี่ยค่ะ
ครับผม
อย่าด้อยค่าสตช.ท้าเปิดชื่อในพลซึ่งเมื่อวานนี้ที่ทนายเปิดเนี่ยบอกแล้วว่ายศสูงสุดเนี่ยระดับพลตำรวจตรีค่ะ นายณัฐวิชช์ เนติจารุโรจน์นะคะมาพร้อมกับทีมทนายความของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผบตร.มีการนำผังเส้นทางการเงินโยงให้เห็นเลยนะคะท่านก็บอกว่าไอ้เส้นเงินก่อนหน้านี้มันมีความพยายามจะโยงให้มาถึงบิ๊กโจ๊กให้ได้ว่าเกี่ยวกับเว็บพนัน คุณลองดูนะว่าการโอนเงินจากบัญชีเนี่ยมันเริ่มต้นที่นางสาวพิมพ์วิไล นางสาวพิมพ์วิไลเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเว็บ BNK Master ไอ้เส้นเงินเนี้ยจากพิมพ์วิไลมันโยงไปหา 34 บัญชีแล้วทุกบัญชีที่ว่านั้นน่ะเป็นตำรวจทั้งหมด
ครับ
ทีนี้ มีการแบ่งย่อยไปยังบัญชีผู้สื่อข่าวด้วย
อืม
มีญาติของผู้บังคับบัญชาระดับพลตำรวจตรีด้วย
อืม
แต่มีเพียงคือในจำนวน 30 กว่าบัญชีเนี่ยนะมันมี 3 บัญชีสุดท้ายเป็นบัญชีลูกน้องบิ๊กโจ๊กซึ่งถูกระบุไว้ในหมายจับของสน.เตาปูนพยายามจะโยงจากลูกน้องบิ๊กโจ๊กมาถึงตัวบิ๊กโจ๊กให้ได้แล้วไอ้31 บัญชีที่เหลือยังนิ่งยังไม่โดนดำเนินคดีอะไรเลย
คนที่รับเงินในระนาบแรกตามผังนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วมีเยอะกว่านี้มาก ในระนาบแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ล้วนเป็นเจ้าพนักงานทั้งสิ้น อย่างนี้เนี่ย มีการ เลือกหรือ ใช้วิถีของอินทรีเลือกเหยื่อหรือเปล่า
อ้าว
อืม
แล้วพอพูดเรื่องอินทรีเนี่ยมันก็มีคนนึกถึงอีกเพราะมีใครบางคนเนี่ยเขาใช้ภาพพักหน้าจอเป็นรูปนกอินทรีด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้เรื่องคดีเว็บพนัน
ครับ
มีการพยายามจะโยงถึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีคดีอยู่ในพื้นที่2 สน.มีสน.ทุ่งมหาเมฆ1 2คือสน.เตาปูนทีมทนายเนี่ยพยายามจะยืนยันกับสังคมนะคะว่าไอ้กรณีที่พนักงานสอบสวนไปตั้งเป็นอีกคดีเนี่ย มันมีการพยายามออกหมายจับบิ๊กโจ๊กที่สน.เตาปูนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปรากฏรายละเอียดอยู่ในสน.ทุ่งมหาเมฆหรือในคดีมินนี่ไปแล้วซึ่งปปช.มีมติรับไว้ไต่สวนเองแล้วไม่ใช่หน้าที่พนักงานสอบสวนอีกต่อไป ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าทำไมถึงมีการมาออกหมายเรียกในคดีนี้อีกเพราะไม่มีอะไรโยงถึงบิ๊กโจ๊กมันเป็นแค่การพยายามจะโยงให้ถึงเท่านั้นเห็นไหมคะว่าพูดไม่ตรงกันเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังบิ๊กต่อบอกว่ายังไงคะ
ครับ อืม
บอกว่ามันคนละคดี
อืม
มันคนละเว็บ
ครับ
ไอ้ที่ปปช.เป็นมินนี่แต่ไอ้ที่ออกหมายเรียกล่าสุดอะคือ
อืม
BNK Master
อืม
แต่วันนี้ทนายบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันคืออันเดียวกันที่พยายามจะแยกออกมาเป็นอีกคดี
อืม
ไม่ตรงกันและงานนี้
ทีนี้จริงๆเนี่ยในการแถลงเมื่อวานนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะนอกเหนือจากทนายความของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะที่ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าคือการเปิดเผยอ่ะ บิ๊กโจ๊กไม่ได้เป็นคนพูดเองเป็นการใช้ทนายความเนี่ยมาเปิดเผยเพื่อที่จะโยงถ้าเราพูดกันไม่อ้อมค้อมก็คือเพื่อที่จะโยงไปถึงตำรวจคนอื่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็บุคคลอื่นๆด้วยขณะเดียวกันนะตามรายงานข่าวอ่ะเขาบอกว่ามีทางด้านของหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กอ่ะมีการเดินทางไปด้วยฮะคุณผู้ชมฮะเดินทางไปที่งานแถลงข่าวเนี้ยแล้วก็มีการแบบเหมือนพยายามอธิบายเพิ่มเติมฮะว่าตำรวจที่ว่าเนี่ยอักษรย่อเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
คือเป็นการขยายเพิ่มเติมนะฮะจากแผนผังที่ทนายความเนี่ยได้มีการนำมาอธิบายฮะคุณผู้ชมฮะ ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับมันมีประเด็นต่อมาก็คือว่า มีการเผยแพร่ใบอนุโมทนาบัตรงานกฐินที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับใบนี้ครับจำนวน 200,000 บาทและใบอนุโมทนาบัตรฉบับนี้ชุดตรวจค้นจับกุมพันตำรวจโทคริสซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจสุรเชษฐ์เนี่ยตรวจยึดไปครับโดยใบอนุโมทนาฉบับนี้ มันไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนแต่ทนายความของบิ๊กโจ๊กก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมใบอนุโมทนาบัตรเนี้ยมันไปปรากฏต่อสื่อได้อย่างไรขณะเดียวกันก็ถูกนำไปโยงว่าเป็นการทำบุญโดยใช้บัญชีม้าเนี่ยนะครับโดยผู้ที่ออกมาเผยแพร่เนี่ยรู้ได้อย่างไรแสดงว่ามีผู้ไม่หวังดีบางรายเนี่ยหยิบฉวยแล้วก็นำมาผูกโยงก็คือเนี่ยฮะใบอนุโมทนาบัตรฉบับนี้เนี่ยแหละก็คือเหมือนกับประมาณจะบอกว่า เงินที่บิ๊กโจ๊กนำมาทำบุญอ่ะมันมาจากบัญชีม้า ขณะเดียวกันครับส่วนกรณีที่มีการกล่าวหาว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยใช้เงินจากเว็บพนันซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเจ้าที่ของปปช.เป็นเงิน 13,100 บาทข้อเท็จจริงคือเป็นการซื้อตั๋วโดยพันตำรวจโทคริสพร้อมกับครอบครัวมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แต่อย่างใดครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีการเปิดเผยเส้นเงินหรือถ้าเราเรียกกันภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่าเป็นการแฉ ปรากฏว่าทีมทนายความของบิ๊กโจ๊กครับมีการเดินทางไปยื่นหนังสือและข้อมูลเส้นทางการเงินสำคัญที่เชื่อมโยงบิ๊กตำรวจใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและครอบครัวไปที่ไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมไปยื่นที่ปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไม่ได้ไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะมายื่นที่ปปช.เพราะอะไรถ้าไปยื่นที่สตช.ตำรวจสอบกันเองตั้งกรรมการสอบกันเองแต่มายื่นที่ปปช.หมายความว่าพอปปช.ถ้ามีมติรับเรื่องก็จะไม่ต่างจากกรณีของบิ๊กโจ๊กจำได้ใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเรียกเกลือจิ้มเกลือหรือเปล่าหรือยังไงนะรวมทั้งมีการไปยื่นต่อทั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ผู้ตรวจการแผ่นดินและก็นายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละครับทีนี้ไปที่ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กบ้างเพราะเมื่อวานนี้มันดุเดือดมากตรงที่ทนายความออกมาเปิดเส้นเงินและลูกน้องคนสนิทไปร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็ชี้เส้นเงินอธิบายนักข่าวเราฟังเนี่ยนะปรากฏบิ๊กโจ๊กครับคุณผู้ชมฮะลงพื้นที่ไปครับไปที่ชมรมชาวปักใต้เชียงรายก็มีพี่น้องประชาชนกว่า300คนมาต้อนรับและให้กำลังใจครับคุณผู้ชมครับซึ่งทางด้านของนี่ฮะก็มีการถ่ายภาพเนี่ยนะฮะชาวชมรมชาวปักใต้เชียงรายให้การต้อนรับนี่คนรักบิ๊กโจ๊กนะฮะก็ยังมีคนให้กำลังใจอยู่ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็กล่าวครับบอกว่าให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวใต้ทุกพื้นที่ว่าจะทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนให้ดีที่สุดไม่ให้พี่น้องชาวปักใต้ผิดหวังครับอ้าวลองไปฟังเสียงของบิ๊กโจ๊กช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยจะทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนให้ดีที่สุดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะไม่ให้พี่น้องชาวปากใต้เราเนี่ยเขาผิดหวังในตัวผมนะผมต้องเรียกว่าวันนี้ความศรัทธาวันนี้เห็นไหมครับมากัน300กว่า ยิ่งมามาก ผมก็ต้องยิ่งตระหนักในเรื่องของการทำงานทำความดีมากขึ้นมันเป็น สิ่งที่ค้ำยันคอผมไว้ว่า ผมเนี่ยจะต้องทำตัวให้ดี
ทีนี้ประเด็นที่นักข่าวไปถามบิ๊กต่อเนี่ยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะอย่างที่คุณตวยบอกไปว่านอกจากตัวทีมทนายของบิ๊กโจ๊กแล้วเนี่ยยังมีพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ซึ่งท่านก็เป็นผู้ต้องหาในคดีมินนี่ด้วยนะคะ
เราเอ่ยชื่อได้นะคุณผู้ชมครับเพราะเมื่อวานนี้ท่านไปที่งานแถลงข่าวแล้วไปชี้เส้นเงินโยงเพิ่มเติมแล้วเป็นการบอกอักษรย่อให้กับนักข่าวด้วยตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะคือท่านเหมือนกับบอกว่าที่ท่านโดนเนี่ยเป็นเพราะว่าท่านไปทำสำนวนคดีเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะเป้ก็ทำเกี่ยวกับอะไรนะ
เว็บพนันเหมือนกัน
เว็บพนันแล้วก็บอกเป้ รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนเงินมาที่ชลบุรีจำได้ใช่ไหมคดีนี้ก็ดังเหมือนกัน
ใช่ค่ะซึ่งทางพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยมีการเผยเส้นทางการเงินถูกไหมแล้วก็มีการพูดถึงอักษรย่อตัวย่อต่างๆนักข่าวก็เลยไปถามท่านต่อศักดิ์ว่ากังวลไหมยังไง
ครับ
บิ๊กต่อเนี่ยบอกว่าเอาเป็นว่าผม อยากให้เปิดเผยชื่อมาเลยจะได้เชิญเขามาให้ข้อมูลจะได้ตรวจสอบได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงเหมือนกับที่คุณไปอ้างคนอื่นนะว่าเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินและบอกว่าเว็บพนันไปรู้จักนายตำรวจหญิง2นายและมีความสัมพันธ์กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เอาเป็นว่าถ้ามีมูลจริงก็ให้ออกมายืนยันไหนจะอ้างว่ามีการจ่ายเงินให้กับนายพลชื่อย่อตอเต่าและเครือญาติอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบคือถ้ามีข้อมูลนะเปิดออกมาเลยเพราะถ้าผิดจริงดำเนินการแบบไม่มีละเว้นแน่นอนบิ๊กต่อย้ำด้วยนะคะว่าตอนนี้เวลามันเหลือ 195 วันก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการตอนนี้ท่านกำลังหว่านข้าวหว่านข้าวโพดหว่านข้าวหว่านข้าวโพดก็หวังได้กินข้าวได้กินข้าวโพดในทุกวันยืนยันว่าตัวเองไม่ได้หว่านมายราบก็คือเหมือนวัชพืชนะคือหว่านไปแล้วให้มันมาทิ่มแทงตัวเองอย่างเงี้ยไม่ใช่ ก็ดังนั้นก็บอกว่าให้เปิดชื่อมาเลยอย่าด้อยค่าสตช.ด้วยการพูดตัวย่อแบบนี้ค่ะ
และการแถลงข่าวเมื่อวานนี้มันก็สะเทือนจริงๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันสะเทือนไปถึงปปช.เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านเลขาธิการปปช.คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลก็บอกว่ามีเจ้าที่ปปช.เนี่ยเชื่อมโยงกับบิ๊กตำรวจนะแต่ยังไม่ยืนยันว่ามีพฤติการในการตกแต่งบัญชีหรือไม่หลังจากที่มันมีข้อมูลเชื่อมโยงไปจนถึงเมื่อวานนี้สมาคมสื่อฮะคุณผู้ชมฮะสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็มีการออกแถลงการโต้ทนายของบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่เคยมีการรับเงินหรือรับบริจาคจากเว็บพนันแต่อย่างใดนะฮะแต่ด้วยความเคารพนักข่าวเนี่ยมันมีหลายสายนักข่าวเนี่ยมันมีหลายสมาคมเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าสมาคมใดหรือนักข่าวใดเพราะเราก็นำเสนอข่าวตามข้อมูลนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องไปโยงฮะว่าเส้นเงินเหล่านี้มันไปถึงใครกันบ้างนะครับ
ค่ะ